หน้าที่ตนเองอ่ะไม่ใช่ไม่หน้าที่หาแสงมึงดังจากเลขคดีหนึ่งหนึ่งสองจนกระทั่งจะติดคุกแหล่ไม่ติดคุกแหล่แล้วสสไม่มีหน้าที่ไปจับโจรแต่ตำรวจมีหน้าที่ไปจับโจรแล้วมึงเนี่ยไม่มอบหลักฐานให้กับตำรวจและตำรวจมันจะจับโจรโดยหลักฐานอะไรอีซึงตึงอีซึงตึงอีบางบอนอีซึงตึงมีหน้าที่เสือกไม่ทำหน้าที่โบยขี้ให้คนอื่น
กลายเป็นมวยคู่ใหม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ศึกโต้เดือดข้ามวงการระหว่างกันจอมพลังกับไอซ์รัชนกศรีนอก สสพรรคประชาชนกรุงเทพมหานคร เมื่อกันจอมพลังถูกโยงเข้าทางการเมืองจนเสียงานหกแสน ทางด้านกันจอมพลังจึงประกาศกร้าวออกมาเลยค่ะว่าการเมืองสกปรก ส่วนทางด้านไอซ์รัชนกนั้นก็สวนกลับ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองเพียงอย่างเดียวเท่านั้นสิคะ แต่กลับโจมตีกันจอมพลังถึงเรื่องเงินบริจาค ซึ่งทางด้านดร.มัลลิกาก็ได้พูดถึงประเด็นนี้ไว้ในไลฟ์สดไว้อย่างดุเด็ดเผ็ดมัน เดี๋ยวเราไปรับชมบางช่วงบางตอนที่ดร.มัลลิกาได้พูดถึงประเด็นนี้กันไว้ค่ะ
มึงตัดกลับมาที่ประเทศกู ตัดกลับมาที่ประเทศดร.มัลลิกา มึงตัดกลับมา ไม่มีความหวังไม่มีความปรารถนาไม่มีความอะไรเลย เขาจัดเขาให้จัดการเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ เสือก สมาชิกสภาสองสภาสามสภารวมรัฐบาลมัวแต่แก้รัฐธรรมนูญเขาบอกให้ มีการเอาดินแดนกลับคืนมาเสือกแก้รัฐธรรมนูญเขาบอกให้ทำรั้วใช้งบประมาณทำรั้วทั้งประเทศเนี่ย เจ็ดพัน ล้านบาทเสือกใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทไปแก้รัฐธรรมนูญ แต่รั้วไม่ต้องทำยังไม่ต้องขึ้น รั้วยังไม่ขึ้นแต่แก้รัฐธรรมนูญโดยใช้งบประมาณหมื่นกว่าล้านบาท ขณะเดียวกันสสในสภาเป็นถึงประธานกรรมาธิการ อภิปรายเรื่องนโยบายอภิปรายเรื่องการตั้งรัฐมนตรีที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับใครเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมมงสแกมเมอร์สแกมมอสอะไรต่างๆปรากฏไม่เอาข้อมูลหลักฐานไปให้ตำรวจ ไม่ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือของกรรมาธิการในการตรวจสอบสืบสวนเรื่องนี้เสือกมาพูดเอาคะแนน พูดเอา พูดเอาคะแนนพูดเอาหน้าพูดเอาแสงเสร็จแล้วไม่มอบข้อมูลหลักฐานให้กับตำรวจเพื่อที่จะไปจับไอ้ขบวนการพวกนี้ เสือกไม่มอบข้อมูลหลักฐานให้กับปปช.เพื่อที่จะไปตัดตอนนายกรัฐมนตรีที่ตัวเองตั้งมาเสือกไม่มีการตัดวงจรอุบาทพวกนี้ปล่อยให้ประชาชนเผชิญชะตากรรมเสร็จแล้วก็วิวาทะปล่อยน้ำลายพ่นกันใส่หน้ากันไปพ่นใส่หน้ากันมา คำถามสสในสภานั่นแหละ มีอำนาจในการพูดพูดแทนประชาชน แต่แทนที่จะพูดแทนประชาชนแล้วรวบรวมหลักฐานทั้งหมดจากกรรมาธิการที่มีการตรวจสอบที่มีการอภิปรายนั้นไปมอบให้กับตำรวจสสไม่มีหน้าที่ไปจับโจรแต่ตำรวจมีหน้าที่ไปจับโจรแล้วมึงเนี่ยไม่มอบหลักฐานให้กับตำรวจแล้วตำรวจมันจะจับโจรโดยหลักฐานอะไรอีซึงตึงอีซึงตึงอีบางบอนอีซึงตึง คุณเนี่ยเป็นสสเป็นสมาชิกสภามีอำนาจคำสั่งเรียก เรียกนายกเรียกรัฐมนตรีเรียกคนนั้นเรียกคนนี้เรียกฝ่ายความมั่นคงมาเอาข้อมูลหลักฐานทั้งหมดอีนี่ เป็นถึงผู้แทนราษฎร เสือกไม่รู้หน้าที่ตัวเองหาแต่แสง หิวแต่แสงหาแต่แสง หน้าที่ตนเองอ่ะ ไม่ใช่ไม่หน้าที่หาแสงมึงดังจากเล็กคดีหนึ่งหนึ่งสองจนกระทั่งจะติดคุกแหล่ไม่ติดคุกแหล่แล้ว ก่อนจะไปติดคุกมึงจับโจรนี้ได้ก่อนแก๊งสแกมเมอร์สแกมมอสเนี่ย มึงไม่ใช่ไปปล่อยไปปล่อยให้อีกันจอมพลังไปไล่จับ แล้วอีกันก็ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ผบตำรวจ มึงไปไหว้วานอีกันแล้วมันจะไปจับใครได้ ขนาดคนรวบ คนที่มันไปเจอบางคนเป็นโจรบางคนไม่เป็นโจรมันยังจับไม่ได้เลย มันจะไปจับได้ยังไง มึงนั่นแหละต้องเอาข้อมูลให้กับตำรวจสอบสวนกลางแล้วให้ตำรวจกองปราบไปจับ จับใครก็จับอีกคนที่แก๊งสแกมเมอร์สแกมมอสอะไรต่างๆที่มึงไปอภิปรายเนี่ยจับมันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะจับได้ยังไงถ้าเกิดไม่มีหลักฐานข้อมูลและตำรวจเนี่ยเขาจะต้องมีหลักฐานในการสืบสืบจากอะไรสืบจากศพก็สืบจากมึงนั่นแหละ ตำรวจจะต้องสืบจากมึงมึงมีข้อมูลตำรวจต้องไปสืบจากมึง ตำรวจจะต้องสืบจากโรมรังสีมันตำรวจจะต้องสืบจากข้อมูลกรรมาธิการความมั่นคงไม่สืบจากข้อมูลกรรมาธิการความมั่นคงจะสืบจากใครล่ะ มีหน้าที่เสือกไม่ทำหน้าที่โบยขี้ให้คนอื่น ข้อมูลพวกคุณเนี่ย มันเจ๋งอยู่แล้ว ข้อมูลพวกคนเนี่ย ในเมื่อถ้าเกิดข้อมูลมันเจ๋งจริงข้อมูลข้อมูลพวกมึงที่พูดมามันเจ๋งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมึงจะมานั่งแซะอยู่บนทีวีทำไมหาแสงทำไมเอาข้อมูลทั้งหมดที่มี ไปให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมึงรู้จักบิ๊กก้องไหมนั่นแหละเอาไปให้ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วมึงก็แจ้งความดำเนินคดีไว้ที่กองตำรวจสอบสวนกลางนั่นแหละ และตำรวจสอบสวนกลางนั่นแหละมีหน้าที่มีอำนาจทั้งในอาณาจักรและทั้งนอกราชอาณาจักรและสอบสวนกลางนั่นแหละหน่วยหนุมานหน่วยลิงหน่วยอะไรต่างๆหน่วยลิงยักษ์หน่วยหนุมานเนี่ยเขาก็จะได้มีการเนี่ย ไปปฏิบัติการสายฟ้าแลบฟ้าผ่าเพื่อที่จะหนุมานเหาะเหินเดินอากาศไปจับแก๊งสแกมเมอร์สแกมมอสอะไรต่างๆที่ประเทศกัมพูชาได้มีอำนาจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสสกรรมาธิการเนี่ยคุณต้องมอบหลักฐานข้อมูลให้กับผบ.สอบสวนกลางเขาไป ถ้าไม่สอบสวนกลางมึงก็ไปหาผบ.ตาย แต่ถ้าเกิดมึงกลัวว่าบิ๊กต่ายไม่ทำมึงก็ไปหาสอบสวนกลาง จบ แล้วนี่ทำอะไร แล้วมึงทำอะไรนั่งเล่นลิ้นกันอยู่ได้ ไปนั่งไลออกรายการหาแต่แสงอยู่ได้เราเป็นผู้แทนเธอ เราเป็นสมาชิกสภา สมาชิกสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการพูดแทนประชาชน มีหน้าที่ในการออกกฎหมายเพื่อประชาชน มันไม่ได้มีหน้าที่หาแสงให้ตัวเองดังน้ำลายฟุ้งแตกฟองเสร็จจบ ไม่ใช่ ไป ฉันในฐานะเนี่ยแนะนำเลยเอาหลักฐานข้อมูลที่มีเนี่ยจากกรรมาธิการของโรมเนี่ยเอาไปให้ตำรวจสอบสวนกลางจะได้จับจับกันไปสักทีนึง จับจับไปกันสักทีนึง เออ การเป็นผู้แทนเนี่ย เราไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปหาแสงเพราะแสงเราได้มาเยอะแล้วจนกระทั่งเราเป็นผู้แทนเราชนะวันวูอยู่บำรุงบางบอนมาเนี่ย เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยและตอนนี้ปวงชนชาวไทยมีปัญหาเรื่องอะไรหนึ่งปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ สองปัญหาเรื่องเกษตรกรไม่มีโครงการประกันรายได้ ไม่มีโครงการค้ำค้ำจุนราคาสามเรื่องเกี่ยวกับ ค่าครองชีพสูงขึ้นสี่เรื่องเกี่ยวกับ ประชาชนไม่ได้พร้อมในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญอยากจะแก้ปัญหาชายแดนก่อนห้าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาชายแดนกับเขมรยังไม่ชนะยังไม่ชนะ เพราะฉะนั้นประชาชนมีสามสี่ห้าเรื่องแต่ถ้าเกิดจะให้จัด priority ก็คืออย่างแรกสุดคือประชาชนต้องการให้แก้ปัญหาชายแดนเขมรมากที่สุด อันที่สองคือแก้ปัญหาเศรษฐกิจมีสองเรื่อง ประชาชนไม่ได้เรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญมีแต่มึงนั่นแหละนั่งอยู่ในสภาแม่งชันเข่าเสร็จแล้วก็จะเอาแต่รัฐธรรมนูญแก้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 สันดานพวกมึงก่อนไหมก่อนที่จะไปแก้กฎหมายเนี่ย